สวัสดีค่ะ วันนี้ easycom จะมานำเสนอการคัดลอก Worksheet ในโปรแกรม Excel ไฟล์ตัวอย่างของเราเป็นไฟล์สต็อกสินค้าของเดือนมกราคม บันทึกไว้ในไฟล์ชื่อว่ามกราคม ซึ่งเราจะมาเปลี่ยนชื่อชีตกันก่อนนะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อชีตเป็นชีตมกราคม วิธีการเปลี่ยนชื่อชีตคือดับเบิลคลิกไปที่ชื่อชีตที่ต้องการเปลี่ยนและพิมพ์ชื่อชีตที่ต้องการลงไป จากนั้นก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะเพื่อยอมรับการทำงานคือเปลี่ยนชื่อชีตของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าจากชีตมกราคมนี้เราต้องการคัดลอกตารางทั้งตารางคือทั้ง worksheet นี้ไปสร้างเป็นข้อมูลของเดือนกุมภาพันธ์ ในกรณีนี้เราควรจะคัดลอกไปทั้งชีตนะคะเพื่อไม่ให้การตกแต่งรูปแบบต่างๆในชีตของเรามีการเปลี่ยนแปลง ถ้าหากเราคัดลอกไปเพียงช่วงของเซลล์อาจจะทำให้บางอย่างเปลี่ยนแปลงและต้องไปเสียเวลาแต่งใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะคัดลอกไปทั้งชีต วิธีการคัดลอกชีตทั้งชีตทำดังนี้คือที่ชื่อชีตนะคะ เราเอาเมาส์มาไว้ที่ชื่อชีตแล้วคลิกขวาที่ชื่อชีตนั้น ในกรณีนี้คือที่ชีตมกราคม เราคลิกขวาที่คำสั่งว่า move or copy นะคะ เลือกคำสั่ง move or copy แล้วจะเปิดหน้าต่างในการคัดลอกย้ายหรือคัดลอกชีตหรือ move or copy ชีตขึ้นมานะคะ ในกรณีนี้ให้เราคลิกถูกที่ create a copy เพื่อสร้างสำเนาชีต และถ้าเราต้องการคัดลอกชีตไว้ในไฟล์เดิมนะคะ เราก็โอเคออกมาได้เลยนะคะ เมื่อเราโอเคออกมาแล้วจะเห็นว่ามีชีตมกราคมเพิ่มขึ้นมาเป็นชีตชื่อมกราคมวงเล็บ2ตอนนี้เราจะเปลี่ยนชื่อชีตมกราคมวงเล็บ2ที่เพิ่มมาใหม่เป็นชีตชื่อกุมภาพันธ์นะคะ จากนั้นนะคะถ้าเราต้องการเปลี่ยนลำดับของชีตนะคะเราสามารถที่จะชี้ไปที่ชื่อของชีตแล้วก็ ลากย้ายได้นะคะสมมุติว่า ครูน้อยต้องการจะลากย้ายชีตกุมภาพันธ์ไปไว้ข้างหลังชีตมกราคมก็จะ คลิกค้างไว้ที่ชื่อชีตกุมภาพันธ์แล้วก็ดึงมาแบบนี้ ตอนนี้ชีตกุมภาพันธ์ก็มาอยู่หลังชีตมกราคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อาจจะเซฟ เพื่อความปลอดภัยของการทำงานของเราก่อนนะคะจากนั้น ถ้าเราต้องการคัดลอกชีตข้ามไฟล์งานนะคะสมมุติว่าตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นการคัดลอกชีตอยู่ในไฟล์เดียวกัน คือไฟล์ชื่อมกราคมแต่ถ้าสมมุติว่าคุณน้อยต้องการคัดลอกหรือว่าย้ายชีตไปไว้ที่ ไฟล์ใหม่ ก็จะใช้วิธีการเดียวกัน ตัวอย่างที่ชีตชื่อมกราคมเช่นเดิมนะคะเราจะคลิกขวาที่ชีตชื่อมกราคมแล้วก็ คลิกคำสั่ง create a copy นะคะเลือก ติ๊กถูกที่ รายการ create a copy จากนั้นนะคะที่ ด้านบนของกล่อง Move or Copy นี้จะมีช่องรายการคำว่า to book นะคะซึ่งมีชื่อไฟล์ของเราอยู่คือมกราคม .xlsx แต่ว่าเราต้องการจะย้ายไปที่ไฟล์ใหม่เพราะฉะนั้นเราจะคลิกลูกศร คลิกตัว drop down list ตรงกล่องออกมานะคะแล้วเราก็จะเลือกไฟล์ใหม่ หรือว่าไฟล์ที่เราเปิดค้างอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้คุณน้อยจะเลือกไฟล์ใหม่คือเลือกคำว่า new book new book แล้วก็คลิกโอเคนะคะ เมื่อโอเคออกมาแล้วนะคะจะเห็นว่านะคะถ้าดูจากหน้าจอจะเห็นว่า เรา ชีตมกราคมของคุณน้อยถูก นำมาเปิดที่ book ใหม่ชื่อว่า book 5นะคะตอนนี้คุณน้อยจะเปลี่ยนชื่อชีตก่อนนะคะสมมติว่าคุณน้อยจะเปลี่ยนเป็นชีตชื่อมีนาคมแล้วกันนะคะเปลี่ยนชื่อชีตในไฟล์ใหม่ที่เราได้มานะคะจะเห็นว่ามีไฟล์เก่าที่ชื่อมกราคมอยู่ข้างหลังของไฟล์นี้ด้วยนะคะถ้าใครสังเกตดูนะคะ แล้วจากชีต มีนาคมเราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปบันทึกไฟล์นี้ให้เป็นไฟล์ชื่อ มีนาคมด้วยนะคะ คุณก็คลิกที่คำสั่งบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะคะคลิกที่ตัวสัญลักษณ์รูปแผ่นดิสก์นั้นนะคะมันจะเปิดหน้าต่างคำว่า Save as ให้เองนะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกที่อยู่เดิมของเราเพื่อจะบันทึกได้นะคะตรงนี้คุณน้องก็จะสั่ง save เป็นชื่อว่ามีนาคมนะคะ ไฟล์ของเราคือมกราคมนะไฟล์เดิมตอนนี้เราจะมีไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่ามีนาคมด้วยนะคะจากนั้นก็คลิกเซฟไปนะคะถ้าดูที่จากหน้าจอชีตเรามีตอนนี้เรามีไฟล์2ไฟล์งานคือมกราคมและมีนาคมแล้วเห็นไหมคะโดยที่เรา มี รูปแบบของตารางเหมือนกันทั้งสอง ไฟล์นะคะตอนนี้เราสามารถถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลในไฟล์มีนาคมเราก็สามารถที่จะ คลุมไปที่ช่วงข้อมูลที่เราจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ลบเพียงบางส่วนที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงจากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ พิมพ์ ส่วนที่ต้องเปลี่ยนแปลงได้นะคะ easycom ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการทำงานกับ Worksheet เพียงเท่านี้นะคะในวันนี้ขอบคุณค่ะ